ผ่านเวลามายาวนานพอสมควรสำหรับดีเจปอนปอนคุณผู้ชมครับถ้าหากคุณจะติดตามเรื่องราวของดีเจปอนปอนเข้าไปที่
ค่ะ
Facebook ดีเจปอนปอนเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้เอง
นี่ค่ะ
แล้วคุณอยู่ที่ไหนคุณก็ติดตามเขาได้นะครับแต่รายการนี้เขายังไลฟ์สดเลยผมเห็น นะครับ
<laughs> มีบ้าง
น้ำท่วมฝนตกเขาก็รายงานตลอดก็ขับรถออกมา
ค่ะ
อยากจะให้ พูดถึงในมุมของ ดีเจ
ค่ะ
พิธีกร
อืม
วิทยากร
ค่ะ
ฝากไปถึงคนรุ่นหลังหน่อย
ค่ะ
ครับผม
คือสิ่งที่เราจะทำนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่หนึ่งก็คือต้องมีความมุ่งมั่นก่อนสองนะคะต้องมีจิตวิญญาณในการที่จะทำงานตรงนั้นด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าเป็นคนน้ำเต็มแก้วเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มศักยภาพของตัวเองเพิ่มความรู้ตลอดเวลานะคะแล้วก็ทำด้วยความมุ่งมั่นค่ะโดยเฉพาะใน สายของการเป็นนักพูดเนี่ยนะคะปอนก็อยู่มาประมาณ20กว่าปีแล้วนะคะก็ถือว่าถ้าเราท้อแท้ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยบางทีวันนี้ยังอาจจะไม่มีดีเจปอนปอนตรงนี้ก็ได้
ครับ ครับ
นะคะสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยก็คืออยากให้ฝากไว้ว่าถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ทำให้สุด ทำให้สุดค่ะทำแล้วทำไม่ได้ทำอีกทำไม่ได้ทำต่อ
ครับ
ทำไม่ได้ทำใหม่หรือถ้าไม่ได้จริงๆหาผู้รู้
ไปปรึกษา
ใช่ค่ะไปปรึกษาไปหาผู้รู้ไปหาผู้มีประสบการณ์เชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยเขาไม่หวงวิชาหรอก
ครับ
ค่ะเขาจะบอกแล้วอย่างปอนเนี่ยถามได้เลยเฮ้ยพี่เทคนิคการขึ้นเวทีการเป็นพิธีกรงานแต่งเป็นไงมีคนมาถามบ่อย
ครับ อ่า
เขามานั่งหุ้ยปอนก็นี่เลยนั่งเลคเชอร์เลยนะ
อ่า
เอาแต่ชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาแล้วนั่งเลคเชอร์เขียนให้เลยเป็นแผ่น
โอเค
ค่ะอย่างนี้เลยแล้วก็บีบเลยบีบงานเขา เขาขึ้นปั๊บเนี่ยเขาลงมาบอกเขาได้รับคำชมเขาก็ happy ใช่ไหมคะเราก็รู้สึกดีว่าเฮ้ย
อืม อ๋อใช่พิธีกรมันไม่เหมือนกันแต่ละงานเนาะ
ไม่เหมือนค่ะ
พิธีกรงานแต่งงานบวชงานศพ่งานพิธีการเปิดงาน
ใช ถูกต้องไม่มีงานไหนที่จะเหมือนกัน
อืม
นะแต่นี่เราจะถามเลยแล้วก็ปอนี่จะได้ฉายาว่าเป็นพิธีกรไร้สคริปต์ บางงานไม่มีสคริปต์เนี่ยเราทำสคริปต์หน้างานได้
อืมโอ้โห
<laughs> ทำสคริปต์หน้างานได้แต่อันนี้ก็คือต้องใช้ประสบการณ์จริงๆนะคะแล้วก็จะต้องรู้ด้วยว่าผู้ใหญ่จะต้องขึ้นเวลาไหนผู้ใหญ่มาตอนไหนแล้วเราควรจะพูดอะไร
ครับ อืม ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมในมุมมุมหนึ่ง
ค่ะ
ของ จริงๆแล้วก็เรียกว่าคนอยู่เบื้องหน้านะแต่คนนี้คืออยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ของงาน เกือบจะทุกงานถ้าเอาง่ายๆไม่มีงานไหนที่ไม่มีพิธีกรอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
ไม่งั้นแล้วใครจะประกาศให้ประธานออกมาล่ะใครจะประกาศว่าเริ่มงานแล้วนะ
ถูกต้อง ค่ะ
พิธีกรขาดไม่ได้แล้วถ้าคุณอยากจะฝึกฝนเรื่องพิธีกรติดต่อดีเจปกรณ์เนี่ย ผมเปิดคอร์สดีไหม
ดีค่ะ
อ่า
เนี่ยเอาเลยเอาเลยเอาจริงจริง
<laughs> นะ เปิดคอร์สให้มาเรียนรู้กันนะครับนี่คือเรื่องราวของดีเจปอนปอนดีเจชื่อดังของจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ดังไปตอนนี้ไกลมากทั่วโลกเพราะเขาออนไลน์ด้วยวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับนี่อยู่กันมาตั้งนานเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ใช่อยู่ด้วยกันนะ
ใช่ค่ะ ไม่อยู่ด้วยกันค่ะอยู่ด้วยกันนี้น่าจะมีปัญหา เอาฝากไว้
อยู่ ครับ
นะคะก็คือนอกเหนือจากเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะดีเจปอมภาษาอังกฤษเนาะปอจะมีเพจข่าวนะคะส่วนใหญ่ถ้าเป็นเรื่องข่าวเรื่องอะไรของภูเก็ตเนี่ยให้ไปดูที่เพจข่าวของ Thunder News ประจำจังหวัดภูเก็ต
อ้าวมีเหรอ
ใช่ค่ะปอเป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวของ Thunder News
โอ้
เออ
เป็นอย่างนั้นอีก
ใช่ก็ไปดูจากที่นู่นแต่ถ้าเกิดเป็นเฟซส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราว จิโกจิเกะอะไรก็ว่ากันไปแต่นู่นก็จะเป็นเรื่องข่าวสารของจังหวัดภูเก็ตเลย
ครับผม
ค่ะ
Thunder News
ใช่ Thunder News
นะครับ นี่ครับคือเรื่องราวที่ใช้เวลาเกือบ20 กว่าปีในวงการนะครับนี่20
ค่ะ
กว่าแล้วนะ
20
ถ่ายทอดให้เราฟังแล้วก็ผมถือว่าผมเองก็ได้ประสบการณ์จาก แนวคิดของเขาเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับเวลาหมดแล้วเจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันคนเดียวให้คนนี้ลารายการดีกว่า
เอ้า โอเคค่ะวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยแล้วกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Yeah.